มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แจ๊สชวนชื่น กลับมาไม่เหมือนเดิม เรียกได้ว่าหลังจากตลกสายฮาแจ๊สชวนชื่นออกจากโรงพยาบาล จากการรักษาโควิด สิบเก้า จนหายเป็นปกติแล้วนะคะ และไม่สามารถแพร่เชื้อให้ใครได้อีก แต่ต้องกลับมากักตัวที่บ้านต่อเป็นระยะเวลา สิบสี่ วันเพื่อความปลอดภัยของครอบครัวและก็คนรอบข้างค่ะ แต่เมื่อวันพุธที่ผ่านมานะคะ วันที่ สิบสอง พฤษภาคม หกสี่ เป็นวันแรกที่หนุ่มแจ๊สนั้น กักตัวครบ สิบสี่ วัน สามารถใช้ชีวิตเป็นปกติได้เหมือนเดิม แถมยังได้มีโอกาสกับภรรยาสุดที่รัก อย่างแจงให้หายคิดถึงอีกด้วยค่ะ ล่าสุดนะคะ แจงแจงจิตภรรยาของหนุ่มแจ๊สชวนชื่นได้โพสต์ข้อความผ่านทางอินสตาแกรม ตั้งแต่เกิดเรื่องโรคนี้มา การกลับมาบ้านก็ไม่เหมือนเดิมอีก เนื่องจากเราไม่มีความรู้และความเข้าใจ ทุกวันนี้เราอ่านแล้วก็ข่าวลบในทุกวัน คุณหมอก็แนะนำแล้วว่าเราต้องกักตัวถูกต้องแล้ว ทั้งที่โรงพยาบาลแล้วก็ที่บ้าน แต่พอเมื่อแจงเริ่มเปิดใจในวันแรกที่แจ๊สเข้าบ้านบอกตรงๆ ก็ยังคงระแวงอยู่ ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ดีเลย แต่ว่าแจ๊สเองก็เข้าใจแจงในทุกเรื่องเลย ขอบคุณมากๆ ในข่าวไม่มีวิธีการบอกเลยว่าคนไข้ที่ติดเชื้อสามารถใช้ชีวิตปกติได้ในครอบครัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยไหม เท่าที่ไปตามหาอ่านประสบการณ์ของท่านอื่นๆ บอกเลย แจงไม่อยากติดหรอกนะไอ้โรคนี้ เราก็ไปบ้าจี้ตามวัคซีนที่เขาชวนให้เราไปฉีด จนจิตหลุดไปอีก ด้านแจ๊สเองก็เป็นคนดึงสติแจงอีกว่าเราอยู่บ้านก็รอไปก่อน ก็เข้าใจว่ามันยังไม่ถึงเวลาแล้วรอบของเรา เรากลัวใช่ เพราะเราเคยเป็นโรคปอดอักเสบมาก่อน ถ้าเราติดเราอาจจะแย่ก็ได้ ความคิดเรายิ่งทำให้ทุกอย่างในบ้านแย่ไปหมดเลยค่ะ เช่นเดียวกับความรู้สึกของแจ๊สที่แย่ ทำให้เมื่อคืนทะเลาะกัน เรื่องหาว่าแจงกลัวเขา เขาจึงไปนอนห้องกักตัวเหมือนเดิม แจงไม่กล้าที่จะให้ลูกกลับมาอยู่บ้านด้วยกันเหมือนเดิม ถ้าเป็นไปได้แจงคิดว่าเรื่องนี้น่าจะเป็นในหลายๆครอบครัวนะคะ แจงเป็นคนคิดเยอะ คิดเยอะเกินไปจริงๆ แจงอยากบอกกับครอบครัวอื่นนะคะ อันนี้เป็นอุทาหรณ์แล้วกันนะคะ สำหรับเรื่องที่บ้านของแจงเองเป็นเรื่องจริง อยากให้บอกกล่าวเล่าเรื่องทำอะไรก็ได้เมื่อคุณกลับมาถึงบ้าน แล้วสามารถใช้ชีวิตกับคนอื่นได้ไหม ยังเชื่อว่ามีอีกหลายคน หลายครอบครัวที่เป็นเหมือนครอบครัวของเรา สุดท้ายนี้แจ๊ดเอง แจงต้องขอโทษนะ เอาใหม่ อะไรจะเกิดก็ต้องเกิด แจงต้องหลุดออกมาจากวงเวียนนี้ให้ได้ แจงสัญญา และแจงจะทำให้ดีที่สุด แจงทำให้ทุกอย่างพังด้วยความคิดมากเกินไปของแจงเอง เราอุตส่าห์รอดมาได้ แล้วทำไมแจงถึงลืมคำว่า ต่อไปนี้เราจะทำทุกวันให้มีความสุขไปได้ อย่างไรก็ตามขอให้หลายๆคนเข้าใจนะคะว่าคนที่หายแล้วไม่ต้องกลัวเขานะคะ ให้กำลังใจกันดีกว่าค่ะ สู้ๆนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ